กายเนืองๆต้องเห็นทั้งสองแถบนะครับกายนอกและกายในซึ่งก็สามารถเขาเห็นสิ่งที่อธิบายนี้ได้ นะครับ เวทนานอกเวทนาในจิตนอกจิตในธรรมนอกและธรรมในต้องเข้าถึงทั้งหมดเลยตัวนี้ครับญาณต้องแยกแยะตัวนี้ให้ออกด้วย นั่นพาคนอื่นเขาหลงหมดนะครับธรรมนอก พระเดชคุณพระใหญ่ก็พูดไปแล้วคนเข้าไม่ถึงธรรมใน ลองไปฟังด้วยครับลูกศิษย์ ของพระเดชคุณพระใหญ่มีเยอะนะครับ เอาธรรมนอกมาเป็นประมาณกันหมดเลย สังเกตเลยครับพระเดชคุณพระใหญ่พูดไปแล้วเนี่ยอธิบายให้ฟังเนี่ย ซึ่งเราเห็นตามอย่างเงี้ย ที่อธิบายนี่เลยเป็นสิ่งที่เข้าถึงได้ สัมผัสได้ทำความเข้าใจได้ จึงออกมายืนยัน แล้วต้องกายในกายต้องมีสองแถบนะครับ จึงเราสูตรสติปัฏฐานสี่เนี่ย ถ้าเราปฏิบัติผิด ก็วิบัติเลย วิบัติเลยเวลาเราไปโดนสรุปเองอะนะครับเพราะการสติปัฏฐานสี่จริงๆหลักของเขาคือการพัฒนาญาณโดยตรง มันไม่ใช่ตัวรู้เฉยๆตัวรู้เป็นญาณไม่ได้ตัวรู้เป็นอัตตาตัวตนอยู่อะ พัฒนาญาณนั่นคือเราไม่สามารถ จะยึดอะไรได้เลย ต้องใช้คำว่ากำหนดอย่างรู้ไปตามฐานเฉยๆนั่นเอง กำหนดอย่างรู้ให้เกิดญาณปัญญาเกิดความเข้าใจ การว่ากำหนดอย่างรู้ก็รู้อยู่ที่ว่าเราไปยึดอะไรไม่ได้ละ เพียงแค่เราสังเกตไปตามฐานเผลอแล้วเอาใหม่เผลอแล้วเอาใหม่เป็นเทคนิคของพระเดชคุณพระใหญ่วางไว้ดีแล้ว